สถานีพัฒนาที่ดินนครนายก ร่วมสืบสานประเพณีรดน้ำขอพร เนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี พุทธศักราช 2568 วันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 นางพิสมัย ยกย่อง ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินนครนายก นางสาวมัณฑนา สุริยวงศ์พงศา นักวิชาการเกษตรชำนาญการ นางสาววีนัส ตัดโต เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน นายศุภมงคล อิศรางกูร ณ อยุธยา นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินนครนายก ร่วมงานรดน้ำขอพรเนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์ ณ ห้องประชุม 2801 อาคาร 2 กรมพัฒนาที่ดิน การรดน้ำขอพรนี้เป็นไปเพื่อแสดงความมุทิตาจิต และเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไม่ย่อท้อ เอคืออาจิเลคล่องแคล่วว่องไวแก้ไขปัญหาได้อย่างมั่นใจ Team for Soil Team for Soil Land Development Department ทำงานร่วมฝ่าฟันทุกปัญหา เพื่อดินดี มีคุณภาพ And move forward มุ่งสู่เป้า